สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์คนเป็นสิวหน้าแพ้ครีมนะคะ คือช่วงปลายปีที่แล้วว่าหน้าแพ้ครีมมันหนักมาก ใครที่เป็นเพื่อนในเฟซอะคือจะรู้ว่าหน้าแพ้ครีมมันหนักมากจริงๆนะคะ เพราะว่าเราลงเฟซเอาไว้ จนมาเจอกับสกินแคร์แบรนด์อีฟนะคะ คือพอมาเจอสกินแคร์แบรนด์อีฟเราก็ไปเจาะหาข้อมูลว่าเออสกินแคร์เขาอะปลอดภัยไหมเราก็ไปเจอว่าเออสกินแคร์เขาปลอดภัยนะ คนท้องใช้ได้ ก็เลยมั่นใจในแบรนด์มากขึ้นนะคะ แล้วก็ใช้อีฟเนี่ยรักษามาเป็นระยะเวลา หนึ่ง ปีนะคะ หนึ่ง ปีคือไม่เคยไปหาหมอ ไม่เคยไปเข้าคลินิกกดสิวเลย กดเองแล้วก็ใช้แค่อีฟแบบนี้นะคะ ใช้ทุกตัวเลยตั้งแต่ cleansing เจลล้างหน้า แล้วก็อะโลแคนตัสไบโอไมนะคะ คือไบโอไมเนี่ยหลอดที่เท่าไหร่เราก็ไม่รู้ คือใช้แบบนี้นะคะ จน หนึ่ง ปี แล้วถามว่าสิวเยอะขนาดนั้นใจร้อนไหม คือใจร้อนนะคะ แน่นอนคนที่เป็นสิวเยอะขนาดนั้นอะอย่างในรูปนั้นเป็นเยอะมากเลยนะคะ ใจร้อนเราก็เลย search เน็ตว่าเออทำยังไงให้สิวหายเร็วๆอะไรอย่างนี้นะคะ ก็แทบจะทุกคลิปเลยนะคะ ที่เขาบอกว่าให้ใจเย็นมีวินัยแล้วก็ให้ใช้สกินแคร์ที่อ่อนโยน แล้วก็ให้ความชุ่มชื้น เราก็คิดในใจว่าเออเรามาถูกทางแล้ว เพราะว่าอีฟอะเน้นให้ความชุ่มชื้นกับผิวมากๆเลยนะคะ ก็เลยอีกอย่างหนึ่งอะที่คนเป็นสิวควรทำคู่กันนะคะ ก็คือ การกินการนอนแล้วก็การรักษาความสะอาดนะคะ ซึ่งเราทำตรงเนี้ยควบคู่กันมานะคะ คือใช้ครีมที่อ่อนโยน แล้วก็เน้นให้ความชุ่มชื้น แล้วก็ คือรักษาสิวตรงเนี้ย คือทำตรงเนี้ยควบคู่กันมานะคะ ซึ่งมันเห็นผลดีมากๆเลยนะคะ อย่างในรูปเลยนะคะ ก็ใครที่ยังมองหาสกินแคร์ดีๆอยู่นะคะ ก็แนะนำแบรนด์อีฟเลยค่ะ บ๊ายบาย